ฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็น ไปฟังกันครับ เมนูเย็นนี้ ต้มไก่ ใส่เห็ด น้อง ต้มยำไก่ ใส่เห็ดครับพี่น้อง นี่พี่แกซื้อเห็ดมาสามถุงครับกับไก่หนึ่งตัววันนี้ เครื่องครบ ต้มไก่ ซดฮ้อนๆคือสิมีแห้งพี่น้อง นี่ ยามเย็นครับหลังเลิกงานครับ ก็ทำกับข้าวกับแกล้มกินนำกันครับพี่น้อง พอมีแห้งครับเช้าก็จะได้มีแห้งทำงานต่อ นี่พี่น้อง อืม ซอยขาแล้วครับ จัดหนักๆครับ ให้มันหอมๆครับพี่น้อง อืม เป็นกระเทียม กระเทียมมาติดตามเอาครับพี่น้อง อืมปั๊บอืม ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เข้มข้นหอมหอม โขลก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 ไปเลย อืม หอมพี่น้อง อืม ปึ๊บนะ อืม ตั้งหม้อแล้วครับใส่น้ำ เครื่องที่ซอยลงไปเปลาะ อืม พริกเปลาะอืม อืม อืมใส่ลงไป ใส่ไปเลยเยอะๆไปเลย ชึบ ใส่ลงไป เข้มข้นหอมๆนี่ ยอด อืมจัดไป อืม ทุบไคร้ มะขามเปียกใส่ซ้ำนี้ก่อน พอใส่คนอต้มยำแล้วเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน ปั๊บนี่ แล้วก็คนอ ใส่ไปก่อนก้อนหนึ่ง รอน้ำเดือดเดือดสักพักแล้วชิมดูว่าเปรี้ยวแค่ไหน ทำไมเปรี้ยวไม่พอก็ใส่ก้อน เนี่ย โอเคสับไก่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดหน่อยสักน้ำสองน้ำ ปกติไก่อะ สับแล้วไม่ต้องล้างครับ เดี๋ยวมันจะหมดรสชาติของไก่ ปึ๊บโอ้ยน้ำเดือดแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปเลยพี่น้อง อืม ต้มยำไก่ ใส่เห็ด นี่เต็มหม้ออันเนี้ยพี่น้อง ไก่ตัวประมาณเกือบน่าจะสามโลอ่ะ อือเต็มหม้ออันเนี้ยเลยพี่น้อง โอ้โห เต็มหม้ออันเนี้ยเลยพี่น้องเต็มหม้อเลยเต็มหม้อเลย อืม อืม อ่ะใส่เกลือจังหน่อยปึ๊บนะ ปิดฝาปั๊บนี่ รอครับรอ อือหอมครับพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง เพิ่มสีสันหน่อยครับ เนื้อมะเขือ นะแล้วปิดฝาไว้ก่อน ปั๊บ รอไก่ รอไก่เปื่อยแล้วก็ค่อยใส่ อ่าเห็ดครับพี่น้อง อือหือหอมครับพี่น้อง ใส่ชูรสครับใส่ชูรสจักหน่อยพี่น้อง ปรุงเครื่องก่อนครับ เริ่ม ไก่เริ่มเปื่อยแล้วปรุงเครื่องหน่อยเหยาะน้ำปลาจักหน่อย เดี๋ยว ให้มันตัดอันนี้หน่อย ก็ซอสจักหน่อย อืม
ដោះថ្លៃហ្នឹងមកថង ធ្វើបាបទៅទី
อืม หอมหอมพี่น้อง ปึ๊บมือหอมหอมพี่น้อง ไก่เปื่อยแล้วครับใส่เห็ดลงไปเลย ปั๊บ ล้นหม้อเลยครับพี่น้อง <laughs> ไก่ตัวสามโล ปั๊บนี่ ไก่บ้านตัวประมาณสามโล ต้มยำใส่เห็ดโอ้โห เต็มหม้ออันยะพี่น้อง ว้าวว้าวโอ้โห เต็มหม้ออันยะ อืมฮ้อนๆพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่เห็ดพี่น้องอือหือ โอ้โหคือสิแซ่บพี่น้องโอ้โห เห็ดเปื่อยๆครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเน้นๆเลยพี่น้องโอ้โห ต้มยำไก่ใส่เห็ด สุกพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง ซดฮ้อนๆคือสิมีแห้งพี่น้อง อื้อหือ อ่า อ่าแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อยู่นาคือเก่า พี่น้อง